นะ อ่ารายวิชา Occupational Health ใช่ไหมคะ and Safety นะก็คำอธิบายรายวิชาซึ่งเราต้องเรียนทั้งหมดเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ทำเอกสารประกอบการสอนนะคะเสร็จแล้วแล้วก็จะแจกให้นักศึกษาในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้เราก็จะมาคุยในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดของรายวิชานี้รวมไปถึงเราจะเรียนอะไรแล้วก็ concept ภาพรวม ของวิชานี้ด้วยนะคะ จากคำอธิบายรายวิชาเราก็จะเห็นได้ว่าเราต้องเรียนตั้งแต่อะไรคะ ความหมายนะคะความสำคัญประวัติของมันนะคะก็คือประวัติทางด้านอาชีวนามัยและความปลอดภัยเนี่ยนะคะตั้งแต่อดีตเขาเริ่มมีการศึกษาเนี่ยก็ศึกษาเรื่องอะไรนี่เราก็ต้องรู้นะคะแล้วก็หลักแนวคิดหรือวันนี้ที่จะคุยก็คือเรื่องของ concept ภาพรวมทั้งหมดนะคะของอาชีวนามัยและความปลอดภัยแล้วก็ เรื่องโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพดังนั้นการประกอบอาชีพเนี่ยทุกๆอาชีพเลยทั้งแรงงานในระบบนอกระบบนะคะก็คืออาชีพตั้งแต่ภาคอะไรคะอุตสาหกรรมนะเกษตรกรรม แล้วก็การบริการซึ่งพวกคุณจะอยู่ในหมวดของอะไร อนาคตการบริการอยู่โรงพยาบาลอยู่รพสตอะไรเงี้ยนะคะงั้นเราต้องรู้ว่าอาชีพของเราเนี่ย เสี่ยง นะคะเสี่ยงทางสุขภาพเรื่องอะไรบ้างงั้นกลุ่มวัยที่เราจะเรียนหรือว่าจะเข้าใจเขาเนี่ยก็คือกลุ่มวัยทำงานนะเขาเรียกว่ากลุ่มวัยทำงาน ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ คุยในเรื่องอะไรคะอนามัยสิ่งแวดล้อมถูกไหม อนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเรียนทุกช่วงวัยใช่ไหมคะ เราจับทุกช่วงวัยแล้วก็จะมี concept ในเรื่องของภัยคุกคามซึ่งจะต้องเอามาจับกับคนวัยทำงานนะคะเพื่อจะดูว่าเขาเสี่ยงทางสุขภาพอะไรนะ ป้องกัน นะคะ concept ทางด้านอาชีวนามัยในเรื่องของการควบคุมป้องกันเนี่ยมันก็จะจำง่ายๆก็คือแหล่งกำเนิดทางผ่านและตัวบุคคลเราจะบอกเหตุผลยังไงถ้าเราตอบข้อนี้ว่าสิ่งสำคัญในการป้องกันและควบคุมต้องป้องกันที่ อ่าต้นเหตุนะคะแหล่งกำเนิดนะคะส่วนตัวบุคคลถือว่าเป็น เก่งมากปลายเหตุนี่ถ้าสอบปากเปล่าวิชานี้สอบปากเปล่าด้วยนะคะ concept ภาพรวมอะไรเงี้ยนะคะงั้นถ้าเราตอบอย่างนี้ได้แสดงว่าใช่นักวิชาการสาธารณสุขต้อง ไปดูที่ต้นเหตุก่อนหรือว่าแหล่งกำเนิดของสิ่งคุกคามนั้นมันเกิดจากอะไรเหมือนที่อาจารย์นี้เล่าเมื่อกี้ถ้าเรื่องโรคเราต้องมองว่าปัจจัยคุกคามทางกายภาพเคมีชีวภาพจิตวิทยาสังคมกายศาสตร์นั้นเราต้องแม่นพวกนี้ นะคะ เราถึงจะรู้เรื่องโรค แต่พอในเรื่องของอาชีพใช่ไหมคนทำงาน มันไม่ได้มองเรื่องโรคอย่างเดียว ใช่ไหมคะ เรามองเรื่องอะไรคะ ความปลอดภัย ความปลอดภัยบ่งบอกถึงเรื่องของการบาดเจ็บไหม มีโอกาสบาดเจ็บไหม ก็คือประเด็นของอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ประเด็นของอุบัติเหตุ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดูจากภาพนี้แล้วเห็นอะไรคะ อ่า สมมุติว่าภาพนี้ทำงานในในโรงงานใช่ไหมในโรงงาน เขาเขียนว่าอะไรคะ เขาเขียนว่าอะไร Safety is number one เขาบอกใช่ไหมคะ Safety is number one อ่าเขาบอกว่าเขากำลังทำงานที่โรงงานนี้เขาจ้างมาให้เขียนเนี่ยว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยถือเป็นอ่าสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงใช่ไหมคะอ่าอันดับหนึ่งเลย แต่ช่างทาสีเป็นไงคะกำลังเขียนคำนี้อยู่เป็นไงอ่าอันนี้พูดถึงเรื่องของของอะไรคะเมื่อกี้ที่อาจารย์วันนี้สอนความปลอดภัยในเรื่องของอุบัติเหตุ งั้นเราวิเคราะห์ได้เลยจากภาพนี้คือยังไงคะ unsafe condition หรือว่า unsafe act unsafe act หรือว่า unsafe condition อ่ะทวนอีกรอบ unsafe act คืออะไร act action ใช่ไหมคะ ก็คือการกระทำที่ไม่ปลอดภัย unsafe ใช่ไหมคะ unsafe ไม่ปลอดภัย ถ้า unsafe condition คือ สภาพการที่ไม่ปลอดภัย งั้นเราวิเคราะห์ดูซิ จากภาพนี้เป็นไงคะ อ่า คือเขาเขารู้นะคะว่าถ้าจะจะกระทำให้ให้ตัวเองปลอดภัยเนี่ยควรทำยังไง เพราะว่าขึ้นไปบนที่สูงใช่ไหมคะ ขึ้นบันไดบนที่สูง มันก็ควรมีคนจับ เออ จับบันไดใช่ไหมคะ นี่เขามาทำเป็นไงคะ ไม่มีใครมาจับ อ่า แน่นอนมีโอกาสเป็นไงคะ ตกมาได้นะคะ นี่ก็เป็นไง ไม่รู้ตายหรือเปล่านะคะ ภาพนี้เหมือนตายเลยนะคะ ใช่ไหม อ่า เขาบอกว่าการจะใช้บันไดเนี่ยต้อง ต้องดูบันไดว่าแข็งแรงไหมใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะ เขาก็บอกว่าต้องเป็นไงคะ ต้องมีคนจับบันไดอยู่ข้างล่างด้วย ไม่ใช่จะทำแบบนี้ได้แน่นอนอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ